หนอกมันน่ะ
งามบ่
เออหนอกก็ได้เออ
แตกลายง่ายบ่
มันเดียวได้บ่น่ะ
มันนี่
แต่ว่าหนอก
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมันได้ได้แตกลายง่าย
อืม
มันสดอยู่แล้ว
อันนี้อะไรครับ อันนี้อะไร
ใส่ไปเลย
ครับ นี่อูมามิ
ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หลายแซ่บหลาย
อูมามิ
อูมามิเขาเรียกนะ
อันนี้รสอะไร
อันนี้รสรสดี
โมเมนต์คนนอกวะ
อันนี้หรือว่าศัพท์ศัพท์ทางเชฟเขาเรียกว่าอโรมา
อ๋ออโรมา
มัวปีได้ครูไปเลย
สดสดๆครับ สดสดๆเนื้อดิ้นดิ้นๆ
เออ
สุดยอดเลยอ่ะ
เออ
อืม
เนื้อเด้งเด้งอืมอันนี้อะไรครับ Mountain Ghost
เราเช่นเคยภูเขาทอง
Mountain Ghost Sauce นี่
เดี๋ยวเลยไอ้ซิมมังกรว่ามันสิสดเทียบบ่สดเทียบ
โอ้โหเจียวยังไม่มาเลยนี่ออกไปดำบานๆเลย
อืม ซอสอะไร
ซอสหอยครับ
เชลซอส อ่าโอ้ ของเทียตัวนี้
หอมจริง
โอ้บ่บ่บ่ปรุงบ่หยังเลย
สุดยอดเลย มาเลย
แต่พี่ถูกจิ้มด้วย
เปิดต่อมรับรส
โอ้หวานเหรอ
เอ้ย
เป็นแต่เข้มเถอะ
อืม
เป็นแต่เข้มเถอะ
เออ มันยังไม่ได้จำเจ้าอย่างยังบ่เพียงเจ้า
อันนี้เจ้าครับ
อันนี้
เพียสด
เคี้ยวสด
เฮีย
ยังยังไม่ได้ปรุง
เคียง
อันนี้ชิมก่อนว่ามันสดจริงไม่จริง
โอ้โหไปชิมไป นี่
สด
จิ้มกับชาเขียว
ชาเขียว
มัทฉะ
นี่
มัทฉะ
อร่อยเหรอ
ขม
ปลา
อืม ใส่อย่างแน่ครับ
เอ่อข้าวคั่วหอมหอมใหม่ๆพริกพริกป่นครับพริกป่นหอมหอมผงชูรสที่ใส่ละผงชูรสเท่าใส่ละ
อ่า ผมชื่อกันนี่มั้ง
โอ้ยเนาะ
รสดี
โน่หนึ่งนี่
นี่
หลายก็มูนี่
ของขาดสีเกลือผงชูรสนี่
เดี๋ยวเบิ่ง
ผงชูรสแท้ละ
ใส่เบิดนี่บ่ต้องกวนหัว
มาใหม่ก่อนใจเย็น
เออมันกินได้อย่างมันกินบ่ได้อยู่แล้ว
เดี๋ยว
เอา
เทลงเลย
เดี๋ยวผมไม่ใส่มะนาว
พอแล้ว
บอกว่าใส่เบิดหัน
ต้นหอมผักชีดิ
อีหยัง
โรงเรียนเฮิร์บยังเสียบ
เขาซอยใช่บ่
เพิ่มอีกเพิ่มอีก
อืม ปันปันครับ ปันปัน
โอ
นี่อ้ืม
อื้อหือ
ต้นหอมผักชีเข้าไป
อะไรโพด
อร่อย ขม
เพิ่มความหอมเข้าไป
อือหือโอ้เสียงนะ
ตับเลือกหนีครับ
ไม่อยากพากเลย พริกข้าวคั่วหัวหอมอืมผงชูรสอูมามิ
อืม
จบครบสูตรซอยสี่กินโซ่ยักคำหนึ่งแบบนี้
ทำไรแตกแล้วต่อจ้ะ
ไป
บ่เขาบ่เขามากินตัวว่ากล้ากินเผ็ดเนาะ
เด้อ
เขาซอยตัวได้นี่
นาทีสองที่เหรอ
ห่วย
เอาเว้ย
ว่าสั่น
เอาเอาตับบ่
พอแล้วพอแล้ว
อืม
เอ้ยชิมมือ
ภาษาภาษากลางเขาว่าอะไร
ก็สายวะ
อันนี้เรียกไม้พาย
อ่า นี่ครับ โสดทรายเขาเป็นอยู่เด้อ
ไว้
นี่ นี่ พิธีพิถันฮะ
เม็ดบักย่าเม็ดบักย่า
เอาเลย
นี่ครับ ก็เลยยังก่อน
คันแทนา
พัฒนา
คันแทนา
เราต้องการแทนอะ
อืม
นี่
นี้
ห่อตับครับห่อตับ
ห่อตับซะด้วยครับผักคิวไม่มี
อากิริวไม่มีครับ
อร่อย
แซ่บ
หยาบ
มันหยาบแล้วไหมแหละ
บอกแล้ว
อืม
บอก
มันหยาบอยู่เรื่องหยาบหยาบแท้
เอาแบบ
ทำอะไรครับ
ย่าง
ย่างย่างเนื้อ
ย่างหนอก
เจ
หนอกวัว
หนอกบัว
ครับผม มันจะแทรกมันนิดหน่อยครับผม
อืมหายาก
ไม่ยาก
ไม่มีใครเอามา
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายใส่เบิดนี้บ่ต้องโกนหัว
พอละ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  นี่เขาเรียกว่าซกเล็กนี่
อืมเพราะว่าใส่เลือด
อืมใส่เลือดซกเล็ก ลวกจิ้มลวกจิ้มหอม
อูมามิ
เป็นสิ้นเศษ
อร่อย ไม่เหนียว
เอาจานมาใส่หัวห้องไหมไป อาจารย์ห้อนก็ได้บอลแล้วแล้วก็ได้บอล
พี่น้อง.